สวัสดี สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ เมื่อกี้นี้เราไปถ่ายทำสารคดีนะคะ เกี่ยวกับตัวเงินตัวทองมา ตอนใกล้ๆจบนี้ได้พูดเอาไว้ว่าเราได้เจอปลาตายใช่ไหมคะ แล้วตอนนี้เรากำลังจะพาทุกท่านมาดูหลักฐานค่ะ อยู่นู่นค่ะ ตรงนู้นค่ะ
บอกกลิ่น
กลิ่นแรงมาก เห็นไหมคะ อะไรขาวๆพองๆลอยขึ้นมา เดี๋ยวเราจะ ปั่นเป็ดนะคะ ไปพาทุกท่านไปสำรวจปลาตาย เราจะไปชันสูตรศพปลากันนะคะ ว่าปลาตัวนี้ตายด้วยสาเหตุใดๆ
เริ่มเข้าใกล้แล้ว
เห็นอะไรนะคะ เริ่มเข้าใกล้แล้วนะคะ เห็นไหมคะ รู้สึกว่าปลาตัวนี้เหมือนจะลอยขึ้นมา สังเกตที่ตาค่ะ สังเกตที่ตา สังเกตที่ตานะคะ
โทรศัพท์ก็ตก
เห็นไหมคะทุกท่านคะว่าปลาตัวนี้ตามันหายไป รู้สึกตาโบ
ยัง
แล้วรู้สึกว่าเกล็ดก็จะหาย เหมือนลักษณะโดนอะไรตะกุยมาสักอย่าง ทุกท่านอยากทราบไหมคะว่าปลาตัวนี้ตายด้วยสาเหตุอันใด เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปดูสาเหตุของปลาตัวนี้กันค่ะ เรากำลังตรงหน้าไปยัง
ไปไป
เขาเรียกว่าอะไรนะคะ เขาเรียกว่างั้นเรียกว่าโดมกันแล้วกันนะคะ เรากำลังตรงหน้าไปยังที่ที่มี ตัวเงินตัวทองอาศัยอยู่ แต่เราจะไปกันอีกมุมหนึ่งค่ะ เพราะเมื่อกี้นี้ได้เห็น หนึ่งในสมาชิกของตัวเงินตัวทองว่ายไปอีกด้านหนึ่ง ตอนนี้เรากำลังเร่งฝีเท้าในการเดินทางค่ะ รู้สึกเริ่มจะเมื่อยแล้ว ร้อนแล้วด้วย อ้าปลา บรรยากาศสวยมากค่ะ สดชื่น เหมาะกับการออกมา มาออกกำลังกายมากเลย นะคะ ใต้ถุนตรงนั้นเป็นสถานที่เก่าที่เราได้ทำถ่ายทำวิดีโอไปเมื่อกี้นี้ ตอนนี้เรากำลังจะไปดูอีกฟากหนึ่ง ว่าเราจะเจอหนึ่งในสมาชิกตัวเงินตัวทองนี้หรือไม่ โปรดติดตามตอนต่อไป